โอ้ยอย่ามาดาราเถอะว่าเคยคิดว่าเจ้าของเป็นดาราจักเที่ย จริง
ชมไลฟ์สดคือ ไปเรียกไป
มาแล้วค่ะ เอ๊ะมันทำไมกด
ปักก็ได้วะ
เนี่ยมันเหมือนมันกดไม่ได้
พ่อปักแล้วได้ไหม
โอเคปักได้แล้ว
เขาลืมว่าเขาเป็นแอดมินอยู่
เออ
ชีวิตที่ผูกติดกับการเดินทางครับเมื่อคืนเรายังอยู่กรุงเทพมหานครนะฮะ
ชลบุรี
ชลบุรีครับก็มาถึงบ้านประมาณ9 โมง 8 โมงครึ่งนะครับ นอน
ได้หลับมาบ้างไหม
ก็หลับมาตลอดมาตื่นตรงอำเภอเมืองพล แล้ววันนี้เราไปต่อด้วยกันที่บ้าน อุ้มเหมานะครับบ้านอุ้มเหมาอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด จะทุกคนจะ บอกว่าร้อยเอ็ดเนี่ยบ้านอุ้มเหมามีหลายหลาย
มีหลายอุ้มบอก
แมนครับชื่อซ้ำกันเนี่ยบ้านอุ่มเมาอุ่มเหมาทวัดบุรีอุ่มเหมา สุวรรณภูมิอุ่มเหมาเกษตรวิสัยอย่างเสียแต่วันนี้หมอลำใจเกินร้อยและแอนอรดีอยู่ที่บ้านอุ่มเมา อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีไลฟ์สดด้วยใครที่จะให้กำลังใจสนับสนุนชมไลฟ์สดเย็นนี้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ากดลิงก์ไปหรือเปล่าลองกดดูนะครับ มือเขาก็